อ้าวทีนี้สมมติว่าได้ฝึก อานาปานสติขั้นต้นๆไว้เพียงพอมีสติสัมปชัญญะมี สมาธิมีปัญญาแล้วก็ มารู้วิธีใช้มันวิธีใช้มัน อานาปานสติขั้นต้นๆไว้เพียงพอมีสติสัมปชัญญะมี สมาธิมีปัญญาแล้วก็ มารู้วิธีใช้มันวิธีใช้มัน ต่อไปนี้เราจะเรียกมันว่าสี่เกลอและสี่เกลอใช้สี่เกลอทำหน้าที่ พอตากระทบรูปเป็นต้นมีผัสสะแล้วเนี่ย สติ วิ่งไปเอาปัญญามา โดยความเร็วของสติ ความระลึกได้โดยเร็วนี่เรียกว่าสติ ไประลึกกับปัญญามาอนิจจังทุกขังอนัตตาอันตถาตาอะไรก็ตาม ไปปัญญามา ทำเป็นสัมปชัญญะรู้สึกตัวทั่วพร้อมเผชิญหน้ากับอารมณ์ที่กำลังสัมผัส สติไปเอาปัญญามาทำเป็นสัมปชัญญะ ต่อสู้กับ สิ่งที่กำลังสัมผัสอยู่ทางตานะมันจะเกิดกิเลสหรือจะเกิดอะไรก็ตาม ที่ถ้าว่า สัมปชัญญะอ่อนกำลังไม่พอต้องเพิ่มสมาธิเข้าไป สมาธิก็ฝึกไว้ดีแล้วก็เพิ่มสมาธิเข้าไปสัมปชัญญะก็แก่กล้าเผชิญหน้ากับอารมณ์นั้นๆชนะอารมณ์นั้นๆได้ ในผัสสะรายนั้น ไม่เกิดเวทนาโง่ตัณหาโง่จนเป็นทุกข์เนี่ย รอดตัวได้เพราะสี่เกลอ คือสติ แปลปัญญามา ทำเป็นสัมปชัญญะอยู่ แล้วเพิ่มกำลังด้วยสมาธิเข้าไปเข้าไป ไอ้สี่เกลอนี้ก็ขจัดปัญหานั้นได้ นี่ขอฝากไว้ว่าจงพยายามรู้จักและรู้จักใช้ไอ้สี่เกลอนี่ ให้ทันแก่เวลาให้ทันแก่ท่วงที ถ้ากิเลสจะเกิดขึ้นไม่ได้ สัญชาตญาณก็จะไม่ถูกแปลไปเป็นกิเลส สัญชาตญาณที่แปลไปเป็นกิเลสแล้วก็จะถูกลดกำลังลดอำนาจลงคืออนุสัยจะลดกำลังลงบารมีจะเพิ่มขึ้น ในทางตรงกันข้าม แล้วเราก็เอาตัวรอดได้ จงสนใจฝึกตนให้มีสติให้มีปัญญาให้มีสัมปชัญญะให้มีสมาธิอย่างคล่องแคล่ว แล้วขอยืนยันว่าถ้าฝึกอานาปานสติได้ก็จะมีเหลือใช้ไอ้สี่เกลอนี่จะมีเหลือใช้ แล้วมันจะเป็นต่อไปต่อไปในทางของโพธิจนบรรลุมรรคผลนิพพานนะ อานาปานสติ16ขั้นตามพระบาลีอานาปานสติสูตรนะ ไอ้มหาสติปัฏฐานสี่ในมหาสติปัฏฐานสูตรนั้นไม่พอเป็นของเด็กเล่น ในมหาสติปัฏฐานสูตรอันยืดยาวนะมันมี สติปัฏฐานสี่ แต่พูดว่าอย่างไม่พออย่างที่ไม่สำเร็จประโยชน์ จะสำเร็จประโยชน์ได้เต็มที่ก็ต้องอานาปานสติ ซึ่งแสดงสติปัฏฐานสี่ อย่างครบถ้วนอย่างติดต่ออย่างที่ทำให้ สิ้นกิเลสได้พระพุทธเจ้าก็ทรงยืนยันระบุชัดไว้ว่าพระองค์ก็ได้บรรลุตรัสรู้อนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณ พระอาศัยอานาปานสติ แบบ16ขั้นนั่นแหละ4หมวด16ขั้นนั่นแหละ นั่นเราจึงถือเอาแบบนี้คือแบบของพระพุทธเจ้า เป็นการฝึกจิตฝึกใจตามแบบของพระพุทธเจ้า ฝึกอยู่เสมอ มันก็มีสติปัญญาสัมปชัญญะ สมาธิพร้อมที่จะเผชิญหน้ากับอารมณ์ ที่นี่ไม่มีอารมณ์มาเผชิญหน้าเวลาที่ไม่มีอารมณ์มาเผชิญหน้าเราก็เจริญสติปัฏฐานสี่นี่ เพื่อรบกับอนุสัยในภายใน ลดกำลังของอนุสัยในภายใน เพิ่มบารมี เพื่อสัญชาตญาณทางบารมีเจริญขึ้นเจริญขึ้น สัญชาตญาณฝ่ายที่เป็นอนุสัยลดลงลดลง สัญชาตญาณฝ่ายที่เป็นบารมีเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้น มัน ก็สำเร็จประโยชน์นะ ธรรมะมันเจริญงอกงามสูงขึ้นไปคืออริยมรรคมีองค์แปดมันเจริญงอกงามสูงยิ่งขึ้นไป หรือศีลสมาธิปัญญางอกงามเจริญสูงขึ้นไปหรือสมถะวิปัสสนาเจริญงอกงามยิ่งขึ้นไป สมบูรณ์เป็นสัมมัตตสิบคือมีสัมมาญาณสัมมาวิมุตติ นี่คือเรื่อง กิเลสกับสัญชาตญาณ ในความรู้สึกพื้นฐานประจำชีวิตนั่นมันต้องมี ถ้าไม่มีชีวิตมันเป็นไปไม่ได้มันตายมันหยุด ชีวิตมันต้องมีสัญชาตญาณความรู้พื้นฐานของมัน รู้สึกว่ามีตัวตนรู้สึกว่าจะต้องหล่อเลี้ยงตัวตน ก็พยายามหล่อเลี้ยงตัวตนป้องกันตัวตนรักษาตัวตนบางทีก็ถึงกับว่าจะอวดโอตัวตน นั่นมีตามสัญชาตญาณ ถ้าควบคุมไม่ได้มันเลยเถิดขอบเขตไปมันเป็นกิเลสเห็นแก่ตน เกิดโลภะโทสะโมหะมันก็ทำเกินกว่าเหตุนะ มันหาอาหารเลี้ยงกว่าตนเกินกว่าเหตุมันกินอาหาร ของตนเกินกว่าเหตุมันต่อสู้เกินกว่าเหตุมันป้องกันเกินกว่าเหตุมันเกินกว่าเหตุหมดเป็นเรื่องกิเลสหมดเป็นเรื่องความทุกข์เต็มที่ ถ้ามันได้มีโอกาสฝึกมันก็ทำแต่พอดีทำแต่พอดีควบคุมไว้ไม่เป็นกิเลสแต่เป็นสติปัญญา จนกระทั่งบรรลุพระอรหันต์ แล้วอำนาจของสัญชาตญาณ มันก็ หมดสิ้นไป ปุถุชนมันกินอาหารด้วยสัญชาตญาณแห่งการกินอาหารด้วยกิเลส แต่พระอรหันต์ท่าน ฉันอาหารด้วยความรู้ของสติปัญญาที่เหลือเป็นซากเป็นเดนอยู่ว่าต้องกินอาหาร กินอาหารด้วยสติปัญญาที่เหลืออยู่เป็นซากเดน สหมดกิเลสแล้วแต่สติปัญญายังเหลืออยู่ว่ากินอาหารหรือว่าพระอรหันต์ก็ต้องหลบหลีกอันตราย ไม่ แม้จะไม่วิ่งหนี ก็ยังหลบหลีกอันตราย แต่ด้วยอำนาจของสติปัญญา เมื่อคนปุถุชนมันหลบหลีกอันตรายหรือกินอาหารโดยอำนาจของสัญชาตญาณอันโง่เขลารุนแรงจนกลายเป็นกิเลส เอามาเป็นปุถุชนเต็มที่แล้วก็กินอาหารด้วยกิเลสต่อสู้ด้วยกิเลส พักผ่อนด้วยกิเลสอะไรด้วยกิเลสไปหมด สัญชาตญาณที่เปลี่ยนมาเป็นกิเลส ก็เป็นความโง่นำไปสู่ความทุกข์หนักอยู่ในตัวชีวิตนั่นเอง ตัวตนของตนเป็นภาระหนักอยู่ในตัวตนเพราะสัญชาตญาณนั่นยังมีความโง่ เดี๋ยวนี้หมดกิเลสแล้วไม่มีตัวตนแล้วไม่มีสัญชาตญาณแห่งตัวตนมาย่ำยีอะไรได้พระอรหันต์ไม่มีตัวตนชนิดนั้น มีแต่สติปัญญารู้สึกว่าทำอย่างไรชีวิตนี่มันรอดอยู่ได้แล้วก็ไม่มีความทุกข์ ท่านก็อยู่ได้อย่างไม่มีความทุกข์ จนกว่าสังขารร่างกายนี่มันจะหมดเหตุหมดปัจจัยมันก็ดับไปดับไปจิตก็ดับไปเรื่องมันก็หมดจบกัน ไม่ต้องไปอยู่ที่ไหน แต่ถ้ามีตัวตนไปอยู่ที่ไหนกันอีกนั่นเป็นลัทธิอื่นเป็นศาสนาอื่นไม่ใช่พุทธศาสนา พุทธศาสนาไม่มีตัวตนไปตั้งแต่เบื้องต้นตั้งแต่เริ่มแรก ถ้ามีตัวตนก็เป็นเพียงไอ้จิตมันโง่ไปเองว่ามีตัวตนจิตคิดไปว่ามีตัวตน